นิยายวายเรื่อง กฎล็อกหัวใจคุณพ่อลูกหนึ่ง ตอนที่สิบ โรมจ้องพัดกับภิภูที่คุยกันอย่างสนิทสนม แก้วกาแฟถูกวางลง โรมลุกขึ้นเต็มความสูง ก้าวเท้ามุ่งตรงไปหาพัดที่กำลังตัดกิ่งดอกกุหลาบอยู่ ได้เวลาเตรียมอาหารแล้ว พัดหันไปมองโรมที่จู่ๆก็เดินโพล่งเข้ามาอย่างงงๆ พ่อครัวน่าจะจัดการแล้วมั้งครับ เสียงของชาวีเอ่ยออกมาเมื่อได้ยินโรมชวนให้พัดไปช่วยจัดอาหาร โรมหันกลับไปมองชาวีที่ไม่รู้เรื่องอะไรเอาซะเลย มีเรื่องจะให้ช่วยหน่อยนะ โรมเอ่ยขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ต้องแยกพัดออกมาก่อน ครับ งั้นพี่ภูช่วยครูเก็บของตรงนี้ทีนะ พัดพูดบอกพี่ภูให้ช่วยเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ตัดกุหลาบเมื่อครู่ พัดยืนขึ้น ก่อนจะปัดเศษดินออกจากมือ ใบหน้าเล็กพยักหน้าตกลง ร่างสูงเดินนำหน้าพัดเข้าบ้านไปซะแล้ว คุณโรมมีอะไรหรือเปล่า พัดเอ่ยถามโรม เมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินมาหยุดหน้าบันได เรื่องภาพวาดจัดการให้แล้วนะ โรมพูดบอกอีกฝ่ายถึงเรื่องภาพวาดของพัดที่ถูกอาจารย์เจตลอกผลงานมาขาย พัดทำหน้าซาบซึ้งอีกฝ่ายอย่างจริงใจ ขอบคุณนะครับที่ช่วย ยังไงก็เอาไปไว้ในห้องคุณดีกว่า โรมพูดถึงภาพวาดที่ประมูลมาได้ พัดพยักหน้าเข้าใจ ว่าแต่เรียกผมมาเพราะเรื่องนี้เหรอครับ มีอะไรอีกหรือเปล่า ไหนบอกว่ามีเรื่องให้ช่วยยังไง พัดเอ่ยถามโรมด้วยแววตาสงสัย หากจะเอาภาพวาดให้จริงๆ รอหลังจบงานเลี้ยงวันเกิดพี่ภูก่อนก็ได้นี่นา โรมทำหน้าเลิ่กลั่กกลับไป มีสิ ไปทำของว่างกัน ร่างสูงชี้ไปทางครัว คิ้วบางขมวดมุ่นแปลกใจไปอีก ท่าทางที่อ้ำอึ้งแบบนั้นมันหมายความว่ายังไง ทั้งสองคนเดินเข้ามาในครัว อาหารหลายอย่าง วันนี้ถูกพ่อครัวจัดวางไว้เรียบร้อยแล้ว ทว่าคุณพ่อของพี่ภูกลับอยากทำของว่างเป็นขนมสักสองสามอย่าง พัดเดินตามโรมเข้ามา ก่อนจะเดินไปล้างมือที่ซิงค์ ใส่เอาไว้สิ เดี๋ยวก็เปื้อนหรอก โรมหยิบผ้ากันเปื้อนมาให้พัด แต่อีกฝ่ายที่กำลังล้างมืออยู่ เอ่ยขึ้นว่า วางไว้ก่อนครับเดี๋ยวใส่ พัดพูดบอกอีกฝ่ายอย่างไม่ได้สนใจ ทว่าร่างสูงกลับเดินถือผ้ากันเปื้อนไปหาคนตัวเตี้ยกว่า ผมช่วย พัดทำหน้าประหลาดใจยิ่งขึ้น เมื่ออีกฝ่ายเป็นคนผูกผ้ากันเปื้อนให้เองกับมือ มือขาวที่กำลังถูสบู่เหลวในอ่าง ถึงกับชะงักกึกไปชั่วครู่ สายตาวูบไหว ทำให้ใจของพัดมันเต้นแรงขึ้นมาอีกแล้ว ถึงจะรู้สึกหวั่นไหวใจเต้นแค่ไหน ก็ทำนิ่งเอาไว้ไม่ได้ ขอบคุณ พัดเอ่ยเสียงพึมพำเล็กน้อย เมื่อโรมผูกผ้ากันเปื้อนนั่นให้เขาเสร็จแล้ว พัดเม้มปากก่อนจะหันหน้าไปหาอีกฝ่ายที่กำลังผูกผ้ากันเปื้อนของตัวเองอยู่ ผมช่วยไหม พัดทำใจกล้าเอ่ยถามอีกคน ได้แล้วล่ะ โรมพูดบอกว่าเขาทำเองได้แล้ว เป็นอย่างนั้นก็ดี แต่ทำไมพัดรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะ ทำอะไรครับวันนี้ พัดเอ่ยถาม เมื่อมองดูวัตถุดิบตรงหน้า แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร ทับทิมกรอบน่ะ ร่างบางทำตาลุกวาว ทำเองได้ด้วยเหรอ ได้สิ โรมยกยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าพัดดูจะตกใจมาก เมื่อรู้ว่าตัวเองทำทับทิมกรอบเป็น คุณเก่งมากขนาดนี้ แต่อยู่คนเดียวเลี้ยงลูกเนี่ยนะ โรมชะงักมือที่กำลังหยิบแป้ง ใบหน้าคมหันไปมองอีกฝ่ายที่เผลอพูดอะไรออกมาก็ยังไม่รู้ตัว เก่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้องอยู่คนเดียวล่ะ เออ คือผมหมายถึงทำไมคุณกับแม่ของพี่ภูถึงได้เลิกกันน่ะ โรมไม่ตอบคำถามของพัดที่ถามเขามา ก่อนจะเอ่ยขึ้นไปว่า ช่วยหั่นให้ทีนะ พัดมองโรมที่ยื่นมันสีขาวมาให้ ฮะ ทำไม ทำไม่เป็นเหรอ โรมเอ่ยถามพัดเมื่อเห็นใบหน้าของอีกฝ่าย ได้ ทำได้สิ พัดรับถาดมันที่ต้องใช้เป็นตัวหลักในการทำทับทิมกรอบ โรมมองสีหน้าอีกฝ่ายที่ดูไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลย จึงเอ่ยขึ้นไปว่า ไม่ไหวก็ไม่ต้องก็ได้นะ ไหวสิ แค่บอกผมว่ามันทำแบบไหน พัดเอ่ยก่อนจะหยิบมันแก้วสีขาวกรอบขึ้นมา แบบนี้ โรมหยิบมีดมาหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ เขาทำได้อย่างคล่องแคล่วมาก จนพัดรู้สึกว่านี่คงเป็นเสน่ห์อีกอย่างของโรมไปเสียแล้ว มองยังไงผู้ชายคนนี้ก็มีเสน่ห์น่ามองมากจริงๆ กระทั่งเวลาขับรถ พัดก็ยังเผลอมองไม่อยากจะละสายตาไปที่ไหน ง่ายขนาดนี้เชียว พัดเอ่ยออกมา เมื่อเห็นว่าก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเขาเท่าไหร่ ระวังมือด้วยล่ะ โรมวางมีดลงหลังจากจบการสาธิตให้อีกฝ่ายดู ร่างสูงปล่อยให้พัดหั่นมันแก้วนั่น ก่อนที่ตัวเองจะจัดการเตรียมสีจากดอกอัญชันและดอกกุหลาบจากสวนแทนสีผสมอาหาร สำหรับการทำทับทิมกรอบในครั้งนี้ พัดลองใช้มีดดู หาจังหวะหั่นให้สวยเหมือนตัวอย่าง ยังไงกันนะ ไม่เคยเข้าครัวทำอะไรที่จริงจังแบบนี้ แต่ไม่ลองก็จะขายหน้าไปหน่อยละมั้ง พัดประหม่าอยู่เล็กน้อย ใบหน้าเคร่งครัดแบบนี้เอาจริงเอาจังกับการหั่นมันแก้ว ทำของหวานเสียจนหลุดเข้าอีกโลกไปซะแล้ว ทำได้ไม่ทันไร คมมีดที่หั่น เมื่อครู่ก็เฉือนเนื้อบางนิ่มบนนิ้วชี้ของพัดไปซะเลือดไหล น่าจะบาดลึกอยู่ไม่น้อย พัดถึงกับน้ำตาซึมได้แบบนั้นก็คงจะเจ็บมากแน่ โรมรีบหันไปมองพัดที่รีบวางมีดลง มันสีขาวเปรอะเลือดสีแดงกลิ่นสนิม ระวังหน่อยสิคุณ โรมรีบเอ่ย พร้อมกับมือหนาคว้าข้อมือของอีกคนเพื่อมาดูอาการ ไปล้างแผลก่อน โรมพาพัดเดินไปที่ซิงค์ล้างมือ นี่นี่มันเจ็บนะ พัดเอ่ยออกมาพร้อมเสียงอู้อี้ มีดคมมากนะคุณ ไม่แปลกที่จะเจ็บ โรมเอ่ยเสียงเข้ม ก่อนจะหยิบกระดาษทิชชู่มาซับแผลบนนิ้วชี้ของอีกฝ่าย ซับเลือดเอาไว้ก่อน โรมพูดก่อนจะพาพัดเดินออกจากห้องครัว พัดนั่งรอโรมอยู่บนโซฟาในห้องโถง เขาก้มหน้าหงุดลงกับโซฟาเพราะความเจ็บมันแล่นไปทั่วมือ ความจริงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เพราะว่าไม่ชอบโดนของมีคมบาดเข้าเนื้อขนาดนี้ ก็เลยรู้สึกแสบจนใจมันเสาะไปซะเอง โรมเดินไปหยิบกล่องยาออกมาเพื่อทำแผลให้พัด เขามองกระดาษทิชชู่ที่อยู่ในมือของตัวเอง จู่ๆ ความคิดบางอย่างมันก็ผุดขึ้นมา คราบเลือดบนทิชชู่นี่ คิดได้แบบนั้น โรมก็เก็บทิชชู่ที่สามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ได้แล้ว แบบนี้ก็ดี เจ้าตัวจะได้ไม่สงสัยด้วย โรมเดินถือกล่องยาเข้ามา ก่อนจะทำหน้าแปลกใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงฟุบหน้าอยู่แบบนั้น เป็นอะไรหรือเปล่าคุณ โรมเอ่ยถาม พัดเงยหน้าขึ้นมามองร่างสูงที่ยืนจ้องเขาอยู่ เจ็บสิครับ ผมไม่กล้าปล่อยมือออกจากแผลเลย เอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย โรมถอนใจโล่ง เขาก็นึกว่าอีกคนเป็นอะไรไปซะอีก ยื่นมือมา ทำแผลเสร็จก็ไม่เป็นอะไรแล้ว เบาๆนะ ผมร้องไห้จริงๆนะ พัดเอ่ยออกมาเหมือนเด็กน้อยที่หกล้มแผลถลอก โรมพยักหน้าลง ก่อนจะจัดการล้างแผลให้อีกฝ่ายด้วยน้ำเกลือและแอลกอฮอล์นั่น ร่างสูงมือเบาซะจนพัดจ้องตาไม่กระพริบ เรียบร้อย โรมเอ่ยขึ้น หลังจากเขาแปะพลาสเตอร์ยาพันนิ้วให้อีกฝ่าย ไม่เป็นไรแล้วนะ โรมเอ่ยขึ้น พร้อมกับมือหนายื่นไปลูบหัวอีกฝ่ายเพื่อปลอบประโลม ใบหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตาเล็กน้อยของพัด เงยหน้าขึ้นมองอีกคนตรงหน้า ความรู้สึกแบบนี้มัน อันตรายชะมัด คุณโรมตอนนี้ดูมีเสน่ห์มากกว่าตอนอยู่ในครัวซะอีก พัดหวั่นไหวกับการกระทำแบบนี้ของอีกฝ่ายไม่น้อย หัวใจของเขามันเต้นแรงอีกแล้ว ทำไงดี เป็นแบบนี้คงไม่ดีแน่ๆ พี่ภูเดินเข้ามาในบ้าน เขาก็เห็นพ่อกับครูพัดนั่งอยู่ด้วยกันพร้อมกับกล่องปฐมพยาบาล จึงรีบรุดเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูพัดเป็นอะไรครับ พี่ภูแสดงความเป็นห่วงเป็นใยครูของตัวเองอยู่ไม่น้อย มีดบาดน่ะ พัดเอ่ยออกมาถึงอย่างนั้นก็รู้สึกแปลกๆแฮะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่เป็นไรมาก พ่อพี่ภูทำแผลให้ครูเรียบร้อยแล้วล่ะ ฝากเก็บกล่องยาให้พ่อด้วยนะ โรมพูดบอกลูกชาย ก่อนจะลุกขึ้นเดินแล้วจากไป ร่างสูงเดินมาหาชาวี ก่อนจะส่งคราบเลือดที่ติดอยู่บนกระดาษทิชชู่นั่น ให้ชาวีไปจัดการเรื่อง ดี เอ็น เอ คุณโรมเอามาได้ยังไงครับเนี่ย อย่าบอกนะว่า ชาวีที่ไม่ทันรู้อะไร ก็นึกว่าเจ้านายของเขานั้นเป็นคนเหี้ยมโหด ใช้แผนการทรมานครูพัฒน์จนเลือดตกยางออก เรื่องบังเอิญน่ะ จะได้ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยาก ได้ครับ ผมจะส่งไปให้ด็อกเตอร์ทันทีเลย ตอนนี้ก็รอแค่ผล ดี เอ็น เอ ออกมา ก็จะรู้ว่าพัฒน์ใช่พี่ชายแท้ๆของพี่ภู และเป็นสายเลือดเดียวกับท่านประธานหรือเปล่า ระหว่างนี้โรมต้องดูแลความปลอดภัยของพัฒน์ให้ดี แล้วก็จะให้สองคนพี่น้องสนิทสนมกันมากเกินไปไม่ได้เด็ดขาด ปาร์ตี้วันเกิดของพี่ภูวันนี้ก็ถูกจัดขึ้นเงียบๆเหมือนเช่นทุกครั้ง เพียงแค่มีครูพัฒน์เพิ่มเข้ามาคนหนึ่งแทนป้าแม่บ้านเท่านั้นเอง ของหวานของโปรดพี่ภูเลยนะ ชาวีเอ่ยขึ้น เมื่อพ่อบ้านชั่วคราวเดินมาตักของหวานที่โรมกับพัดช่วยกันทำต่อหลังจากทำแผลเสร็จเรียบร้อย แม้ว่าโรมจะบอกให้พัดกลับไปนั่งที่สวน แต่เพราะอีกฝ่ายอยากทำช่วยร่างสูง จึงดึงดันที่จะคอยเป็นลูกมืออยู่ข้างๆ และนั่นแหละ พัดถึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นก็ไม่เบาเลยจริงๆ มารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนก็คงจะงัดมาใช้กันหน่อย ถึงจะไม่ชอบเข้าครัว แต่เพราะว่าอยากอยู่ใกล้คุณโรมพิธา จึงกล้าที่จะดื้อเสนอตัวเอง อยู่ช่วยทำทับทิมกรอบจนเสร็จ งานปาร์ตี้วันเกิดของเด็กหนุ่มอายุครบ สิบแปด ปีก็ผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น ทุกคนแยกย้ายเข้าห้องเพื่อพักผ่อน ทว่าโรมพิธายังคงต้องทำงานอยู่ในห้องทำงานเช่นทุกครั้ง ร่างสูงที่กำลังขีดขีดเขียนเขียนบนหน้าจอ ก็ละสายตาออกจากจอสี่เหลี่ยมตรงหน้า ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า เข้ามา เขาเอ่ยขึ้น บอกคนหน้าห้องทำงานให้เปิดเข้ามาได้ หลังจากได้ยินเสียงเคาะประตูอยู่สองสามที มีอะไร โรมเอ่ยถามพัด เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานของเขา ผมนอนไม่หลับน่ะ ก็เลยอยากมาหาอะไรอ่านหน่อย พัดพูดขึ้น เมื่อเขายังไม่อยากให้คืนนี้มันผ่านไปเร็วนัก และเพิ่งได้ยินมาจากชาวีว่าในห้องทำงานของโรมมีหนังสือน่าอ่านอยู่เยอะมาก รู้ได้ยังไงว่าในห้องผมมีอะไรให้อ่าน เออ พอดีคุณชาวีแนะนำมาน่ะ ผมเลยอยากจะขอเข้าไปอ่านสักเล่มสองเล่ม รับรองว่าไม่กวนคุณแน่ จะเลือกให้เงียบมากที่สุด พัดรีบแก้ต่างออกไปอย่างรวดเร็ว กลัวจะโดนเจ้าของห้องไล่ตะเพิดหนี ดวงตาคมเสมองไปยังชั้นหนังสือสูงละลิ่วอยู่อีกฝั่ง อย่าทำหนังสือเสียหายก็พอ พัดฉีกยิ้มจนแก้มปริ ขอบคุณนะครับ เขาเดินไปยังชั้นหนังสือที่ถูกจัดวางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ในตู้กระจกก็มีหนังสือที่โรมหวงเอาไว้มากๆ วางไว้พร้อมกับล็อกกุญแจอย่างหวงแหน แต่ละเล่มดูใหม่มากเลยแฮะ โรมพิธาน่าจะรักหนังสือ เพราะว่าแต่ละเล่มจึงดูใหม่แล้วก็มีแต่เล่มดังๆทั้งนั้น ร่างสูงหมุนปากกาในมืออย่างใช้ความคิด แต่เพราะมีอีกคนเดินวนไปวนมาบริเวณชั้นหนังสือตรงหน้า ทำให้เขาเริ่มเสียสมาธิแล้ว ถึงจะเป็นอย่างนั้น ร่างสูงก็ไม่พูดอะไร สายตาคมก็นั่งมองพัดที่กำลังสนใจกับหนังสือตรงหน้าอย่างตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย พัดหยิบหนังสือที่เขาสนใจมาพลิกอ่านอยู่สองสามที ก่อนจะหันกลับไปมองร่างสูงที่นั่งทำงานอยู่ ผมขอดูต่ออีกหน่อยนะ พัดพูดขึ้น โรมไม่เอ่ยอะไร นอกจากพยักหน้า พัดใช้เวลาเลือกหนังสืออยู่เกือบครึ่งชั่วโมงในห้องทำงานของโรมพิธา เมื่อพัดหันกลับไปสนใจหนังสือบนชั้นต่อ ร่างสูงก็ละสายตาจากงานตรงหน้า มองไปยังปฏิพัฒน์ที่กำลังเดินวนไปมา พัดยิ่งเดินดูก็ยิ่งรู้สึกว่าโรมนั้นเป็นผู้ชายที่น่าสนใจมากจริงๆ เขาอยากจะรู้จักอีกฝ่ายให้มากกว่านี้จังเลย ผมขอยืมสองเล่มนี้แล้วกันนะครับ พัดเดินถือหนังสือสองเล่มเข้ามายื่นให้โรมดู ร่างสูงมองอีกฝ่ายก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า ความจริงผมไม่ชอบให้ใครเอาของออกจากห้องทำงาน อยู่อ่านในนี้ก็ได้นะ พัดเลิกคิ้วขึ้นมา จะไม่เป็นการรบกวนการทำงานคุณหรอ คุณก็ไม่ได้ทำเสียงดังอะไรรบกวนผมนี่ โรมเอ่ยออกมาเหมือนกับจะบอกว่า พัดก็ไม่ใช่คนเสียมารยาทอะไร ได้ยินแบบนั้น พัดก็พยักหน้าพร้อมรอยยิ้มดีใจแปลกๆ งั้นรบกวนหน่อยนะ ผมจะไม่ส่งเสียงดัง โรมพยักหน้าเข้าใจ เมื่อพัดดูจะดีใจที่เขาอนุญาตให้อ่านหนังสืออยู่ในนี้ได้ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ โรมถอนใจ ก่อนจะเหลือบมองไปทางพัดที่นั่งมองเขาอยู่ คุณมีอะไรหรือเปล่า ไม่เสียงดังก็จริง กลับเอาแต่จ้องผมอยู่แบบนี้ ผมก็ไม่มีสมาธิได้นะ พัดเหมือนเพิ่งรู้สึกตัว ว่าแอบมองร่างสูงโดยไม่รู้ตัว ก็รีบกระพริบตาปริบๆ เออ ผมแค่มองไปเรื่อยเปื่อยน่ะ ไม่มีอะไร ก่อนจะหันหน้ากลับมาอ่านหนังสือในมือต่อ โรมไม่พูดอะไรอีก แต่เขารู้สึกได้ว่าพักหลังมานี้ พัดเหมือนจะสนใจเขาเป็นพิเศษ ร่างสูงก้มหน้ามองหน้าจอสี่เหลี่ยมในมือ ก่อนจะอมยิ้มบางๆ เขาไม่ได้จะบ่นอะไรพัด อยู่กับอีกฝ่ายสองคนแบบนี้ กลับรู้สึกดีมากจนบอกไม่ถูก เวลาผ่านไปร่วมสองชั่วโมงกว่า ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้ว พัดที่กำลังสนุกกับการอ่านหนังสือชีวประวัติของศิลปินที่เขานั้นรู้จัก พออ่านจบเล่มก็เงยหน้าขึ้นมา กลับพบว่าโรมนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ที่ทำงานไปซะแล้ว หลับไปแล้วเหรอเนี่ย พัดแปลกใจว่าทำไมโรมไม่ไล่เขาไปนอน ทั้งๆที่ตัวเองก็ทำงานเสร็จไปแล้วแท้ๆ หรือว่าโรมไม่อยากรบกวนเวลาอ่านหนังสือของเขากันนะ พัดเดินเบาๆไปยังชั้นวางหนังสือเพื่อเก็บหนังสือเอาไว้ที่เดิม เท้าสองข้างก้าวไปหยุดอยู่ข้างๆเก้าอี้ทำงานของร่างสูง ดวงตาของโรมที่ปิดสนิททำให้พัดอยากมองอยู่แบบนี้ไปอีกหน่อย หล่อจริงๆเลยผู้ชายคนนี้ หล่อเสียจนเขาเองก็ยังรู้สึกเสียดาย หากถ้ามีคนมาชอบโรมพิธาอีกคน พัดโน้มตัวลงเข้าใกล้ใบหน้าคมของโรม ในหัวก็นึกถึงจูบแรกของพวกเขา ทั้งสองคนถึงจะเป็นแค่อุบัติเหตุ แต่นั่นก็ทำให้ใจของพัดเต้นเร็วทุกครั้ง เมื่อนึกถึงใบหน้าของอีกฝ่ายไม่ใช่หรือยังไง ริมฝีปากนั่น ใบหน้าคมที่รับกับทุกสัดส่วน ยิ่งดูก็ยิ่งอยากเข้าไปใกล้อีกหน่อยจังเลย คุณโรม หลับแล้วครับ พัดเอ่ยเรียกอีกฝ่ายเสียงเบา ทว่าร่างสูงก็ยังคงหลับตานิ่งไม่ขยับตัวเลยสักนิด คุณโรม พัดเรียกชื่ออีกครั้ง คงหลับลึกแฮะ ถึงไม่ได้ยินที่เขาเรียก ใบหน้าเล็กของพัดจึงค่อยๆโน้มลงไปใกล้ร่างสูงอีกหน่อย ดวงตาจดจ้องเปลือกตาที่ปิดสนิทอย่างไม่ละสายตาไปไหน ใบหน้าของโรมห่างจากพัดไม่ถึงหนึ่งเซน ริมฝีปากเล็กค่อยๆแตะไปที่ริมฝีปากหนาของโรมพิธา พัดแอบขโมยจูบร่างสูงไปซะแล้ว ขอบคุณที่อีกฝ่ายไม่ตื่นขึ้นมาในตอนนี้ พัดนับหนึ่งถึงสิบในใจ ก่อนจะรีบผละริมฝีปากเขาออกมา เพียงแค่สิบวิ ก็ทำให้ใจเขาเต้นระรัวขนาดนี้เชียว เมื่อผละออกจากรถสัมผัสตรงหน้า พัดก็รีบลุกขึ้น เดินออกจากห้องทำงานของโรมพิธาไปอย่างเงียบๆ เมื่อประตูห้องทำงานถูกปิดลง เปลือกตาก็ค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ ดวงตาคมเหลือบมองไปยังประตู โรมพิธารู้สึกตัวอยู่ตลอด เขาไม่ได้หลับเลยต่างหาก เพียงแค่พักสายตาไปชั่วคราว แต่พัดที่กำลังลุกไปเก็บหนังสือตอนนั้น โรมกลับแอบมอง ทว่าอีกฝ่ายหันมามองกระทันหัน จึงทำให้โรมแกล้งหลับ ร่างสูงเองก็ไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะเดินเข้ามาขโมยจูบเขาเอาตอนหลับแบบนี้